ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ Kenwood The All in One ฮัลโหลพี่รัก หนูจอดรถอยู่หน้าพี่รักแล้วเนี่ย
ครับ
พี่รักอยู่ตรงไหนอะอยู่ร้านหรือเปล่า
ครับ
อยู่ร้านใช่ไหมโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์คันนี้หน่อยนะ
ครับ
เจ๋งมากเลย ไปหาพี่รักกันค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมอแม่ก็มาอยู่ที่ร้าน Love Sound แล้วค่ะห่างหายกันไปนานนะคะ สวัสดีค่ะพี่รัก
สวัสดีครับ
เราห่างกันสองอย่างพี่รักอย่าไปอยู่กันดู
<laughs>
นี่จริงๆอ่ะ หนูจะนอนสัมภาษณ์พี่อยู่ในรถแบบไม่ออกมาแล้วอ่ะ
นะเราใช้โซเชียล
ใช่ เฮ้ยจริงๆเราควรวิดีโอคอลแล้วถ่ายรายการกันพี่
สื่อสาร <laughs> ก็ดีนะช่วงนี้
ใช่ เราจะไม่ห่างกันเลย เราจะไม่ใกล้กันเลยนะคะ
ครับผม
ห่างกันคันนี้สองเมตรได้ไหมได้
โอเคใกล้เคียงใกล้เคียงครับ
โอเค ต้องถามคันนี้ค่ะพี่ราขา
ครับ
มันเจ๋งยังไงสำหรับ สามร้อย ซี อี ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง คันนี้
เอ่อเอาตั้งแต่ข้างนอกเลยนะครับข้างนอกเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ชุดแต่งล้อเบรกอันนี้คือตรงตรงยุคของเขาในสมัยนั้นเลย
อ่ะจ้ะ อ๋อ
ชุดแต่งเป็นแบรนด์ของวาวครับ
ว้าว แล้วแม็ก
แม็กอันนี้เป็นบาบัสนะครับบาบัส
ตรงรุ่นเหมือนกันปะคะ
ครับผมรวมถึงเบรกด้วย
ทำไมเขาหาได้อ่ะ
ก็ นิดนึงครับหายากนิดนึงเจ้าของรถเขา
หายากใช่ไหม
ทำนานนะครับไม่ได้ไม่ใช่เป็นแค่แบบโปรเจกต์แบบแป๊บๆเสร็จอันนี้คือต้องหาของต้องทุกสิ่งอย่าง
กว่าจะครบขนาดนี้เขาใช้เวลานานไหมพี่เป็นปี
เป็นปีครับเป็นปีแน่นอนครับผม
คือทำไม่นานคุณผู้ชมของแบบนี้ยากตอนหา
ครับ ใช่ครับ
ชุดแต่งแน่นขนาดนี้แล้วมาถึง Love Sound สิ่งที่ไม่ถามไม่ได้
ครับ
เราจะไม่ค่อยคุยเรื่องของแต่งกันเท่าไหร่
จ้ะ
นะของแต่งคุณไปหาเอง
<laughs>
แต่ว่าเครื่องเสียงที่พี่ลงไปมันก็ต้องล้อเป็นคอนเซปต์เดียวกับเขา
ครับ ครับ ใช่ครับคันนี้ก็จริงๆคอนเซปต์ของของคันนี้เลยเนี่ย ตัว user เลยเจ้าของเขาเป็นเจ้าของร้านไม้
ร้านไม
ใช่ครับร้านไม้คุณสิงห์ครับ
้ อ๋อ
ครับมีคอนเซปต์กันว่าทำยังไงให้ให้ ให้รถเนี่ยมีคอนเซปต์ที่ที่ตรงยุคตรงแนวแล้วก็บอกความเป็นตัวตนของเจ้าของรถด้วยครับ
อ๋อ
ก็เลยเป็นงาน sound concept ชุดนี้ขึ้นมาครับ
ก่อนที่เราจะไปดูงาน sound คุณผู้ชมค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะ
ครับครับ
งาน sound ทำจากไม้ เรามาดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่พี่รักเรื่องไป
ครับผม ไม้ไม้จริงจริงเลยนะครับ
ไม้จริงๆเลย
ใช่ครับ
คือตัดไม้เนื้อไม้ผุปวกด้วยปวกกินได้เลยถูกว่า
ใช่ใช่ใช่
งั้นเริ่มต้นจาก พี่วางแนวเสียงให้รถคันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ก็อันนี้จะเป็นแนวจริงๆก็เป็นแนวฟังเพราะนะครับ แต่ว่าเอ่อด้วย character รถเราก็เอ่อไม่ทิ้งเรื่องของความดังในส่วนของเรื่องของฟังเพราะฟังดังได้ครับคู่หน้าเนี่ยเป็นสามทาง
อ่าฮะ
Focal Flex
อ่า
ครับ เอฟสาม ครับผม
รุ่นนี้เป็นพิเศษยังไงคะ
พิเศษตรงตรงโคนเขาครับ ตรงวัสดุที่ใช้ทำตัวตัวโคนลำโพง ตัวนี้เป็นเป็นวัสดุจากธรรมชาติครับ เป็นซีรีส์ที่สร้างชื่อ สร้างชื่อให้ให้ Focal ในในในยุคนี้เลย
อ๋อจริงเหรอ
ครับใช่ไม่ไม่ได้เป็นรุ่นสูงนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่ขายดี
อะไรเป็นจุดสำคัญทำให้เขาขายดี
character เสียงที่โดดเด่นครับ แล้วก็ราคาที่ไม่สูงมากลำโพงที่ผลิตจากฝรั่งเศสเลยเนี่ย ในราคาเริ่มต้น สองหมื่น กว่าบาท ผมว่าใครก็เป็นเจ้าของได้ Made in France ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ Make in France ด้วยสองหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ แล้วก็แนวเสียงด้วย ผมว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์ของของของรุ่นนี้เลย
อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่พี่ว่ามัน
เสียงร้องบรรยากาศที่เขาทำได้ ผมว่าถ้าคนชอบ character ที่ฟังสบายสบายฟังหลากหลาย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ แหลมไม่จัดบรรยากาศดี ในราคาค่าตัวประมาณเนี้ยน่าจะหาตัวอื่นมามา fight ยาก
แล้วมันถูกขับมาจากตั้งศาสตร์ตั้งต้น front เป็นใช้อะไรเออพอรุ่นนี้รถคันนี้ front
ครับ เป็นดินเดียวอันนี้เลือกใช้เลือกใช้
วิทยุ
Head Unit ของ Kenwood ครับ เค ดี ซี บี ที หกสามศูนย์ ยู ครับ
พอดีช่องเลยไหมคะ
เป็นหนึ่งดินพอดีเลยครับ
เป็นหนึ่งดินพอดีเลย
ใช่ครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะได้อะไรนะ front แล้วลำโพงแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้างตามมาค่ะขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์เอาพายโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออดใจแป๊บนึงนะต้องอดใจแป๊บนึงเพราะว่ายังไม่อยากถามอันนี้แต่ว่าสวยมากคุณผู้ชมค่ะสีแบบสะดุดตาถามแบบนี้ก่อนว่าถัดจากลำโพงแล้วเราต้องไป
ครับ ได้เลย <laughs>
ดี เอส พี แต่หนูยังไม่เห็น
ครับ
ดี เอส พี ของพี่เลย
ซ่อนไว้ครับคันนี้พอดี concept ของงานมันอยากได้เป็นแบบประมาณนี้ก็เลย
อยากให้โชว์อุปกรณ์แค่นี้
ใช่ครับใช่
ดีเอสพี ตัวนี้เรื่องอะไรคะ
ดี เอส พี เป็น Blueprint ครับ
อ๋อเป็นบูปินนะคะมามาถึงด้านหลังค่ะพี่คะ
ใช่ครับ ครับ
เข้า Amplifier ของ
ครับ เป็น Harmotech ครับ
นี่พี่เลือก
V Series
พี่เลือกตั้งแต่รูปลักษณ์ของอุปกรณ์ที่จะมาวางเลยปะ
ใช่ครับ
น้องว่ามันเหมือนเข้ากันไปหมดเลยอะ
ครับ ให้มันดูวินเทจ ให้มันดูคลาสสิกครับ
ปกติเวลาเลือกเนี่ยจะเลือกจากเสียงเลือกจากแบบอันนี้เลือกจากรูปลักษณ์มาก่อนเลย
<laughs> ครับ ด้วยครับด้วยครับด้วย
อ๋อเหรอ
มันจะได้จะได้เป็น concept ที่ที่เราคิดไว้ครับ วีสี่
เนาะ
แล้วก็ วี หนึ่ง ครับ
อาคู่กันอยู่แล้วมา
อือ่ฮึ
Subwoofer ค่ะพี่
Flex Series เหมือนกันครับ
อ่าตัวนี้นี่เป็นยอดนิยม
ใช่ครับ
ของ Focal เขาเลยอันนี้ขายดีมายาวนานจริง
ใช่ครับ ครับ
อะไรทำให้เขาขายดีพี่ Subwoofer ตัวเนี้ย
ก็เหมือนกับกลางแหลมแหละครับ ก็คือเรื่องของวัสดุที่ที่โดดเด่นอือฮึใช่ครับ
อ่าเขาใช้ flag cone เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ตัว flat cone เนี่ยมีในลำโพงบ้านนะ
ค่ะ
รุ่น ถึงคู่หนึ่งเจ็ดแปดแสนล้านหนึ่งก็มีที่เป็นโคนแบบเนี้ย
คือวัสดุเดียวกันแบบที่เราใช้อย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ต้องบอกว่าแป้งสัมภาษณ์รถเครื่องเสียงมาหลายคัน
ครับ
แล้วก็หลายคันบอกเลยว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Subwoofer ตัวนี้เชียร์ตัวนี้หมดเลย
ครับ ครับ
คือติดแล้วไม่โดนลูกค้าด่าแน่นอน
ถ้าถ้าอยากได้คุณภาพแล้วก็เรื่องของความดังด้วยเนี่ยผมว่าตอบโจทย์ได้แบบดีมาก
หนูแอบถามได้ไหมว่ามัน make in France ปะยังฟันอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ยืนยันนะทุกคนเออแล้วก็เรียงวางได้ดี
ครับ
แล้วที่สำคัญที่หนูคือ มันล้อไปกับงาน sound ของพี่ด้วย
ใช่ครับ
ต้องพูดถึงงาน sound กันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราเห็นอยู่แล้วอันนี้มี Air Suspension อยู่แล้วนะไม่ต้องไปพูดถึงเยอะเห็นมันอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าที่ฉันจะมาถามว่าอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยมันดูขัดกับอายุและหน้าดิฉันมาก
<laughs> เหมือนจะเป็นเป็น อุปกรณ์มาตรฐานไปละของรถแต่ง
เออมันคือ นะ มันคือมาตรฐานไปแล้วอะถ้าปะแป้งยังมาถามคนทางบ้านด่าแป้งแน่นอนว่า
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
อะไรวะอายุขนาดนี้ไม่รู้หรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ใช่ครับใช่
คอนเซปต์ของงาน sound คันนี้บอกไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเป็นลูกค้าเป็นเจ้าของร้านไม้
ใช่ครับใช่
มันมาเรียงข้างหลัง อันนี้คือไม้อะไรพี่รัก
อันนี้เป็นไม้สนครับไม้สน
ไม้สน
ครับ
ไม้สนมันเป็นลายอย่างนี้หรอ
เอ่อลายเนี่ยเราเราใช้วิธีการ burn ด้วยไฟให้มันขึ้นลายครับอือฮึ อันนี้ต้องออกแบบตั้งแต่ทางไม้ลายไม้ตาไม้อะไรให้มัน
คือ
ล้อไปด้วยกันทั้งหมดด้วยนะครับ
เริ่มต้นก่อนเดี๋ยว มันดูคือถ้าสมมุติว่าเรามองถึงเป็นพวก งานอรุอะไรที่เราเคยเห็นใช้ไม้ พี ดี เอฟ อะไรมันก็ตัดได้อยู่
ใช่ใช่ครับใช่
แต่พอมันเป็นไม้จริงความยากของมันอยู่ที่อะไรคะพี่
ทั้งหมดครับ ขาดเหลือไม่ได้โป๊เติมไม่ได้ทุกอย่างต้องเป๊ะ
พอดี
ต้องคิดก่อนทำไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนก่อนก่อนหน้าที่ที่เราทำก่อนแล้วค่อยมาคิดตะต่อ
ค่อยๆค่อยๆโป๊ค่อยๆเหลา
ใช่ใช่ครับ
เออ
ขาดโป๊ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของลายลายไม้ที่มันจะต้อง เป็นทางเดียวกันต่อเนื่องกันครับถ้าลองดูผมผมไม่ทิ้งรายละเอียดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยต่อกันหมด
เออ
ครับดูได้
เหมือนปูเหมือนปูฝาบ้านอะแบบชิดแบบนั้นเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่นี่มันคือไม้ชิ้นเล็กๆคือพี่ไม่ได้ทำแบบตีตู้ง่ายๆอะพูดง่ายๆ
เออเป็นเป็นแผ่นใหญ่ๆแต่ว่าเราเอามาซอยออกมาให้มันเป็นชิ้นงานครับ
คือต่อให้มันเป็นงานไม้ มันก็เป็นงานไม้ที่ประกอบด้วยไม้ชิ้นเล็กๆต่อกันขึ้นมาอีกมี detail อีก
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ทำให้มันติดกันสนิทกันอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ก็อยู่ที่ การเข้าไม้ครับบางชิ้นก็ใช้ริมเข้าอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
จ้ะ
อย่างชิ้นพวกเนี้ย ที่เราที่เรานูนออกมาพวกเนี้ยมันครับ
ดูสิ
อ่าฮะอันนี้คือจริงๆเราซ่อนน็อตไว้ข้างใน
อ๋อ
อ่าฮะเก็บงานเป็นรอยต่อต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
สังเกตว่าไม่มีน็อตเลยแต่ส่วนที่เราจงใจให้เห็นน็อตก็คือส่วนที่ต้องจะต้องเปิด service อันนี้เราก็ใช้แบบ
ก็คือสี่อันนี้
ใช่ใช่ครับ
ขอขอบคุณ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทาง สิ่งที่หนูว่ามันเป็นเสน่ห์ก็คือ เราไม่เห็นไม่เห็นการประกอบชิ้นงานที่มันทำให้ขัดต่อความรู้สึกของความเป็นไม้แบบธรรมชาติแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ตาไม้อะที่มันคือมัน
อันนี้คือเสน่ห์ของของของงานเลยนะครับผมว่าเนี่ยที่เราเห็นตาไม้
เออ
เนี่ยอันนี้คือเสน่ห์ของเขาเลยครับ
นะคะ
อือฮึ ชัดเจนจากการที่เรา burn burn ไฟ อ่าฮะ
อ๋อ
burn ด้วยไฟแล้วก็เคลือบด้าน
คือ
มันก็จะเป็นอารมณ์ไม้จริงแบบดิบๆครับอือฮึ
พี่ไปเอาพี่ไปคิดได้ยังไงว่าการ burn ไฟมันจะทำให้ลายไม้เป็นแบบเนี้ย
อันนี้ต้องบอกว่า
พี่ไปเจอมาได้ยังไงอ๋อ
YouTube ครับผม
YouTube
<laughs> อ่าฮะ
เออขอบ
เราเราเราเห็นเขาทำทำอย่างอื่นแล้วเรามามาติ้งไอเดียกับกับ sound concept ของเรา อ่าฮะแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ผมว่ามันมันก็ไปกันได้อ่ะก็เลยใช่ครับก็เลย
อ๋อ มันล้อกันได้ วิธีสร้างงานของ Love Sound เนี่ย มันพิสดารขึ้นทุกวัน
ครับ
เมื่อก่อนพี่ก็จะชอบทำงานเวอร์
หืม ครับ
ต้องใช้คำนี้ อันนี้คือเป็นสายเวอร์ถ้าจะเปรียบเป็นพริตตี้ก็เป็นพริตตี้นมใหญ่รุ่นแรก
ครับ <laughs>
แต่ว่าอันนี้คือสายเวอร์ วี ไอ พี รุ่นแรก
ครับ
งานพี่ก็จะเวอร์วังอลังใหญ่หน่อย แล้วเสร็จแล้วอ่ะ พี่ก็พัฒนาตามทันสมัยมา เอามาเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรแล้วแล้วกันมา
ใช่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 
จนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของ
ครับ คือ
Love Sound ไหม
คืออันเนี้ยผมว่ามันเป็นโจทย์ใหม่ที่เราต้องทำเพราะว่ารถแนวเนี้ย เยอะขึ้นคนทำรถเก่า ให้มันให้มันใหม่ให้มันดูดีเนี่ยเยอะขึ้น
คือปลุกยุค เก้าสิบ มาวิ่งได้
ใช่ใช่เพราะว่างานที่เราจะทำให้มัน ดูย้อนยุคแต่ไม่ไม่ใช่โบราณเนี่ยอันนี้มันเป็นโจทย์ที่เราต้องต้องต้องคิดตาม
มันเป็น taste เนาะ
ใช่ใช่ครับมันมันมันเป็นอะไรที่คนต้องการเดี๋ยวนี้คนต้องการแบบนี้โหยหาวันเก่าๆเปิดมาแล้วได้
อ่า
feeling ได้อารมณ์แล้วก็ ยังเป็นอะไรที่ใช้งานได้จริงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับอือฮึ
อ่าไม่ใช่เก่าคุณลุงแบบนั้นก็ไม่ไหว
ไม่ใช่แบบเก่าเปิดมาแล้วเอ้ยเสียงก็ไม่ได้ฟังก็ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคือให้อารมณ์แบบ เก่าๆคลาสสิกวินเทจแต่แต่ว่าเป็นงานที่จริงๆเป็นปัจจุบัน
อ๋อ เขาเรียกว่าสมัยนี้เขาเรียกว่าทำทำเลียนแบบของเก่าเออเพราะว่าเราก็จะเห็นว่ามีรถหลายรุ่นออกมาเลียนแบบความเป็นคลาสสิกของยุคต่างๆใช่
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่
เขาเรียกว่าเป็นยุคทองของรถปี เก้าสิบ
ใช่ครับ
ที่เขาตามเก็บแล้วเอามาแต่งกัน แล้วซึ่งรุ่นเนี้ยก็เป็นแรเขาเรียกว่าเป็นตัวเก็บอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ของเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอเขาไว้ใจเราให้เราทำงานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ของ Love Sound
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าหนูว่ามันขัดความเป็นพี่ดีนะ พอคิดถึง Love Sound อ่ะ
<laughs>
หนูจะต้องคิดถึงความยิ่งใหญ่ แต่พอมาเจองานแบบเนี้ย
ครับ
งานละเอียดงานเนี้ยบเน้นๆแบบงานที่มันแบบน้อยแต่มากอ่ะ
ครับ
พี่ก็ทำได้ดี ขอขอบคุณผ้าเบรก Nexter Speed Under Control สุดท้ายค่ะ อยากจะให้พี่บอกอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยสำหรับคนที่เป็นงานร้านติดตั้งเครื่องเสียงที่เรียกได้ว่าอยู่กันมาทุกยุคเลย
อืม
จนมาถึงยุคออนไลน์ดิจิตอลขนาดนี้
ครับ
อะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้พี่ยังยืนแข็งแรงอยู่ได้
จริงๆถ้าจะถ้าจะให้ผมพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะสร้างคอนเซปต์หรือสร้างตัวตนในรถคันหนึ่งหรือหรือกับสินค้าหรือกับทุกสิ่งอย่างกับทุกธุรกิจด้วยผมว่าถ้าเราสามารถดึงตัวตนของของสิ่งที่เราอยากจะชูขึ้นมาได้เนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ให้ให้คนที่มองเห็นรู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้คือเอ้ยอันนี้คือรถคันนี้นะอันนี้คือลูกค้าคันนี้อันนี้คืองาน Love Sound อันนี้คือสินค้าของของแต่ละบุคคลที่เขาอยากจะนำเสนอของผมเนี่ยผมถ้าเป็นถ้าถ้าตามงานผมยุคก่อนๆเนี่ยจะเห็นว่าผมมีป้าย Love Sound
ใช่ จะแปะ Love Sound
ตลอด แต่ตอนนี้ผมผมไม่ต้องติดละแล้วผมมั่นใจว่าเปิดท้ายมาปุ๊บเขารู้เลยว่านี่คืองานผมละ
อื
ผมไม่ต้องติดโลโก้ผมไม่ต้องเขียนว่า
ม
Love Sound แต่ถ้าคนติดตามงานผมจริงๆจะเห็นเลยว่าเฮ้ย
อันนี้คือ Love Sound
character แบบนี้ต้องผมละ
น้องว่ามันดีอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าการที่เราไม่ต้องคือความที่ลูกค้าเขาก็อยากได้อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
มันคือรถของเขา
ใช่ครับ
เออแล้วเสร็จแล้วอ่ะพอถ้างานเราเจ๋งจริงอ่ะเมื่อลูกค้าเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนลูกค้าต้องถามเองว่าทำที่ไหน
ใช่ครับ
ถูกไหมเออถ้าหนูเป็นลูกค้าสติกเกอร์อะไรเงี้ยหนูก็ไม่ชอบให้แปะ
ใช่ครับ ครับ
เออเพราะฉะนั้นแล้ว
มัน
มันเจ๋งจริงหนูก็จะถามว่าเฮ้ยทำที่ไหนอ่ะ
ใช่ใช่ครับมันมันเลยยุคที่ที่เราจะต้องไปเขียนไปขีด
ยัดเยียดเขาเรียกยัดเยียด
ใช่ใช่ครับ
เออ
มันเลยยุคนั้นไปละ
อ่า
อ่าฮะเพราะว่าผมว่าเปิดมาอย่างเงี้ยถ้าถ้าคนเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วแล้วแล้วตามโซเชียลต่างๆผมว่าถ้ามีคนอยากจะทำแบบนี้ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายที่จะทำให้มัน
เออ เนียบขนาดนี้
แบบเนี้ยอ่าใช่ใช่
สุดท้ายค่ะใครที่จะเป็นลูกค้าของ Love Sound
ใครเหรอผมว่าใครก็ได้ที่ที่มีความฝันอยากจะมีอะไรแบบเนี้ยอะไรที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆไม่ใช่แค่เพลงเพราะๆที่คุณอยากได้อะเอออันเนี้ยคุณต้องมาหาผมงานติดตั้งแบบเนี้ยผมว่าผมสามารถสร้างคุณให้มีตัวตนได้ในแบบที่คุณอยากได้เออแบบนี้
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องการดึงความเป็นคุณออกมาบนรถของคุณเอง Love Sound คือคำตอบ เพราะว่าเขาเป็นมากกว่าจินตนาการที่คุณต้องการค่ะ และนี่คือพี่รัก Love Sound ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าครั้งหน้าเนี่ยป๋าแป้งบอกเลยว่าสัปดาห์นี้อันนี้สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสุดของ Love Sound ต่อไปติดตามดีๆ ที่แฟนเพจนี้รับรองว่าคันต่อไปเนี่ยเอาใจคนรัก limited แน่นอน รอชมสัปดาห์นี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สู้โควิดค่ะ เราไกลกันค่ะ เราอย่าใกล้กันค่ะ บ๊ายบาย กูจะบิดแล้วนะ
พี่แป้งคุยกับพี่รักเสร็จเดินออกมา ยืนตรงนี้นะพี่ โอเคครับ ห้าสี่สาม